ครูแหม่มเคยยกตัวอย่างว่าระบบสัมผัสที่มีผลกับลูก แล้วลูกร้องไห้เราไม่รู้สาเหตุ ลูกพยายามสื่อสารแต่เราไม่ทราบสาเหตุ เช่น ระบบสัมผัสสัมผัสที่แบบไวมากเจอตะเข็บ กางเกงเสื้อ ยี่ห้อโลโก้อะไรมาโดนไม่ได้เลย เขาจะรู้สึกไม่สบายตัว เหมือนเราแหละ ถ้าวันไหนครูแหม่มนะจะต้องไปผจญภัยนะคะ หรือว่า เฮ้ยวันนี้งานเยอะต่อเนื่องยาวมากเลย เสื้อชั้นในชุดชั้นในเสื้อผ้านี่จะต้องคล่องแคล่วนะคะ เสื้อที่ครูใส่จะต้องเป็นเสื้อปิดคอกางเกงเสื้อผ้าต้องยืดหยุ่น นี่แหละคือสิ่งคือสิ่งสิ่งเดียวกันที่ลูกก็รับสัมผัส รับความรู้สึก เราก็รับสัมผัสรับความรู้สึก เพราะฉะนั้นถ้าจะเข้าใจลูกให้มากต้องสังเกตว่าการสื่อสารของเขาการแสดงออกของเขาอ่ะเขากำลังสื่อสารอะไรอยู่ เขารู้สึกอย่างไรนะคะ รู้สึกยังไง เราอ่ะรู้สึกยังไงนะคะ เราก็อยากใส่เสื้อผ้าสบายๆ แต่บางคนเด็กบางคนก็ชอบเสื้อผ้ารัดๆ แล้วรู้สึกสบายตัว แบบนี้ก็มี ซึ่งเราต้องสังเกตนะ นั่งเก้าอี้แบบนี้น้องชอบ นั่งพื้นแบบนี้น้องชอบ นั่งพื้นแบบนี้น้องไม่ชอบ เล่นของเล่นแบบนี้น้องชอบ เล่นทรายตอนแรกไม่เอาเลย เล่นน้ำชอบมาก หรือบางคนแบบ คือเราต้องสังเกตอะพอสังเกตเรื่องเหล่านี้รู้และเข้าใจนะ การกระตุ้นพัฒนาการของลูกจะเป็นเรื่องง่ายมากขึ้นเยอะเลย จริงๆนะคะ
ครูแหม่มนักบำบัดและกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัว กระตุ้นพัฒนาการต่อเนื่องที่บ้านได้ในทุกๆวัน คลาสเรียนออนไลน์ วิดีโอคอลให้คำปรึกษา หรือหนังสือ รายละเอียดเพิ่มเติม ใต้ล่างคลิปค่ะ
ใส่ไม่ได้มา